ในนั้นมีของอะไรบ้างที่เองเก็บมา
ก็ปืนเฉยๆนี่นะ
ถอดแม็กทิ้งแล้วก็เอามาใส่ <laughs> แล้วก็ทิ้งปืนไป
เออทิ้งหมดแล้วเนี่ย
เป็นการทำลายทรัพยากร
เนี่ยทิ้งอีกแล้ว
ชั้นเยี่ยมให้กับผู้นำให้กับคนเล่นมาใหม่ มึงปาอะไรไปเนี่ยระเบิดเหรอ่ะ
แก๊สพิษแก๊สพิษ
เอ้ยจริงดิ เหมือนผีจะสะทบสะท้านเนาะ ได้184 ดอลถือว่ายังโอเคอยู่ไป3 2 1บุก อือหืออะไรเนี่ยระเบิดควันไม่เอา
นั่นแม็กกระสุนแม็กมันบอก
ได้ M4 อีกแล้ว M4 อีกแล้ว เนี่ย damage 235เนี่ยเองได้ยังเอ๊ะไปลองอ่านดูอะไม่รู้มันเรื่องจริงหรือเปล่านะหรือว่ามันเขียนขึ้นมาหลอกๆเดี๋ยวเขาเก็บอะไรปะเนี่ย
โอ้ยเอาแม็ก ไอ้ได้ไนวิชั่น
ไอ้จริงดิอาหารแม่งหายากมากเลยลืมซื้อว่ะโทษ เนี่ยเจอปืนอีกแล้วไอ้ปืนอะไรวะปืนแล้วมันชื่อว่าอะไรอะลืม
ไม่รู้อ่ะ นั่น M7 เลยไอ้มีคนวะ
เอ้า เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไอ้ระวังมีคน
รู้แล้วมันอยู่หน้าใช่ไหม
ไอ้เหี้ยของตก
ของตกเดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้ไปสร้างอีกตัวรอเลยไปสร้างอีกตัวเล่นเลยเอ้ยมันหลอยจากทางไหนวะ
<laughs>
ว่ามันต้องแอบส่องเรามานานแล้วล่ะ เฮ้ย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตกใจเลย
เอ้ยไอ้เอาอ่ะ
ได้ว่ะได้ว่ะ
<laughs>
ตกใจเลยเจ็ดเคแม่งแบบจ้าเอ๋เลยอ่ะ
ยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ยิงกูโดนยิงมึง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไหมอีก
มันไม่
ยังจะมีคนไหมอีกเหรอ
เออดักยิงดักยิงดักยิง
เออเดี๋ยวดักยิงเดี๋ยวอยากยิงเขา
เดี๋ยวมันต้องมาดูดของเพื่อนมัน
อะไรเนี่ย ขนมเหรอโอ้ยอยากให้เป็นขนอะไร
DX มันเดสูงมาก
เออเองมีเบนเดตยัง ค้นหาดูอะอุ้ยมีขวานด้วยไหม เฮ้ยปืนอะไรวะ มี P90 ด้วย
เอาไปเถอะ
เอ๊ะเจอปืนกระบอกว่ะเจอปืนกระบอก AK47 เฮ้ยเอ๊ะ
มึงยิงกูมาอยู่บนนู้น
นี่ไงขโมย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 มันยิงปืนมันยิงปืนระวัง มันยิงปืนมันยิงปืนระวังเนอะข้างบนมีปืน แตกครับ หัวแตก <laughs> อันนี้หัวแตก
เอาสองเลย
กล้องเองเป็นกล้องอะไร กล้องวัดระยะ
กับกองที่เองถือนั่นแหละ
ส่อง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  หาเมืองใหม่ หาเมืองที่น่าอยู่ของเราเอ้ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนไม่เอ้ยของเขาไม่ได้ยินนะแต่เขาเห็นไฟเลยเห็นไฟมาเลย ระวังระวังระวังหลบหลบหลบอยู่ตรงกำแพงอะ
อยู่ตรงไหนวะ
โอเคที่เขาเงียบไปคือใช้สมาธินิดนึง ใช้สมาธินิดนึง เอ๊ะมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในบ้านมันอยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
ในบ้านเขา
ไม่นู่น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 เฉาะไอเนี่ยนู่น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 
บ้านไหนวะ
<laughs> คว้าง <laughs> นี่มาแกล้งคนหรือเปล่าเนี่ยเอ <laughs> ลุม นี่ไงเรานี่ไง <laughs> ว่ามันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน เอาตายหมดเลยเหรอ ยัง โอ้ลูกซองเย็ดเก้ตายยังเก็บดิเก็บดิ โอ้โห
โอ้ยนอน
ไอเอ
<laughs>
ว่าแล้วอย่าตายซะตายหมดเลย
เอ๋เลย
<laughs> แม่งไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดายของหาใหม่ได้พวกนี้โอเคแต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะ <laughs> มาเล่นกันใหม่ดีกว่าครั้งนี้ก็จะมาเล่นแบบโซโล่แล้วกันนะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ได้อีกรอบแล้วเดี๋ยว ว่าแล้วมันต้องมาอีกคน ท่านผู้ชมดูสิครับมันกำลังคืบคลานมาหาผมแล้ว ถึงได้เวลา ตุยตูด เอาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว แตกหนึ่ง สวยครับสวย ดูด เสร็จแล้วกลับรีบกลับด่วนเลยรีบกลับด่วนเลย ไอ้ดูดไอ้ตอนเก็บของเนี่ยแม่งแบบตัวเป้านิ่งเลยต้องระวังนะครับผม แตกหนึ่ง อุ้ยโอ้โห มาเต็มเลย โอ้โห จะบ้าตายไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ ได้แล้ว เออ reload กัน เบดเดดเบดเดด อะไรวะ ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห มาส่งทางก็จะออกไงเนี่ยเลือดโอ้โหแปะเลือดเหลือ83ให้ตายเถอะโอ้ปาร์ตี้ทีมกันนี่ ว่าต้องรีบย้ายเมืองด่วนเลยเมืองเนี้ยแม่งเดือดกันจริงๆเอาตรงๆเลย เมืองอะไรวะ เมืองอะไรวะ โอ้อักษรฟอนต์อังกฤษเล็กมากเลยแม่งไม่ไหววะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมปืนมันเกลื่อนขนาดนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยโอ้โห ไม่น่าออกมาเลย